สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นนะคะ วันนี้ก็จะขอรายงานเกี่ยวกับข่าวดี แล้วก็ บอกตามตรงนะคะว่าดีใจกับคุณนาราด้วย แล้วก็หวังว่าพ้นทุกข์พ้นโศกอะไรต่างๆนานานะคะ เพราะที่ผ่านมามี่ก็เคยรายงานข่าวของคุณนารามาโดยตลอดนะคะ โอเคเรามาดูกัน ก็วันนี้นะคะมีข่าวดีก็คือศาลเนี่ยได้พิพากษายกฟ้องคดีของคุณนารา ชี้ว่าต้องตีความการดูหมิ่นหมิ่นประมาทโดยเคร่งครัดการแสดงบทบาท สมมุติยังไงก็ไม่เข้ากับองค์ประกอบมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เวลาประมาณ เก้าโมง ศาลอาญาได้ นัดฟังคำพิพากษาในคดีที่มีข้อหา ในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของนาราเครป หรือว่าคุณอนิวัฒน์ปทุมถิ่น จากกรณีของการจัดทำแล้วก็ร่วมแสดงในคลิปโฆษณาแคมเปญของ Lazada เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม ปี หกห้า โดยถูกกล่าวหาว่าเป็นการล้อเลียนเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ซึ่งในคดีนี้เนี่ยมีศรีสุวรรณจรรยาเป็นผู้แจ้งความแล้วก็กล่าวหาที่ บก.ปอท.ในกรณีที่ถูกสั่งฟ้องนะคะในวันที่ เจ็ด กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็พรบคอม มาตรา สิบสี่ ร่วมกันใช้ข้อความที่เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคและอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคมโดยรวม โดยมีการฟ้องแยกจากคดีของหนูรัตน์ธิดาพรชาวคูเวียง แล้วก็มัมดิวกิติคุณธรรมกิติราชเจ้าของเพจมัมดิวไดอารี่ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยได้ลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนีเรียบร้อยแล้ว ไม่แน่ใจนะคะว่าหลังจากในเคสนี้เนี่ยมัมดิวจะมีความคิดเห็นยังไง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่มัมดิวตัดสินใจหนีออกไปเนี่ยก็คือเขาได้เดินทางไปที่ต่างประเทศเนี่ยแหละ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มี การคุกคามนะที่บ้านหรือว่าคนใกล้ตัวของมัมดิว มัมดิวก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยไม่ปลอดภัยละ เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเราหนีออกไปข้างนอกดีกว่าไหม แล้วก็ เนื่องจากการงานของคุณมัมดิวอะนะก็ต้องยอมรับอะว่าเป็นเป็นที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในโลกออนไลน์ แล้วก็มัมดิวเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำมาหากินผ่านทางด้านโซเชียลได้เนาะไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่เมืองไทยก็ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะเสียเวลาในช่วงแรกของ การเซตทุกอย่างให้เข้าที่ แต่เมื่อได้เข้าที่อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือฉลุยเลยนะคะ ปัจจุบันนี้ก็มีชีวิตที่ดีทั้งมัมดิวไดอารี่แล้วก็ผู้ติดตามซึ่งก็เหมือนกับจะ happy ในเรื่องของชีวิตคู่อะไรด้วยเนาะที่เขาก็หาเที่ยวไปเรื่อย ก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะแสดงความคิดเห็นยังไงนะคะ โอเคต่อมาก็บอกว่า ในส่วนของมัมดิวเนี่ยจะมีการพิจารณาคดี กำหนดสืบพยานในช่วงเดือนสิงหาคม กันยายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าที่จะถึงนี้ ส่วนคดีของนาราเนี่ยก่อนหน้านี้ศาลก็ได้นัดสืบพยานโจทก์แล้วก็จำเลยรวม สี่ นัด ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ณ ห้องพิจารณาคดีที่ เก้าหนึ่งสอง เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบนาที นาราก็ได้ถูกเบิกตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เข้ามายังห้องพิจารณา ซึ่งจะล่าช้ากว่าที่ศาล ไว้เนื่องจากเธอได้ถูกตรวนเท้าทั้งสองข้างด้วยกุญแจเท้า สวมชุดผู้ต้องขังเป็นเสื้อแขนสั้นคล้ายผ้าดิบคอกลม สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็สวมกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลแดง ด้านหลังเสื้อเนี่ยพิมพ์ตัวอักษรสีขาวว่าแดนสี่ และด้านบนตัวอักษรนั้นก็ยังคงมีรอยปากกาเมจิกเขียนว่าเลขสี่เอาไว้ด้วย นารายังคงแต่งหน้าสวยมาเหมือนเมื่อครั้งก่อนที่ได้ถูกเบิกตัวมาที่ศาล วันนี้เธอได้ทาเปลือกตาสีชมพู ประกายเงิน แล้วก็ปัดขนตาจนดำเด้งงอน ปัดแป้งฝุ่นที่ใบหน้าจนขาวนวล ส่วนเล็บเท้าเฉพาะนิ้วโป้งเนี่ยถูกทาสีเขียวอ่อนเลมอน เคลือบอยู่ทั้งสองข้าง ทว่านิ้วเท้าอื่นก็ไม่ได้ทาสีด้วยแต่อย่างใด อย่างที่เคยบอก วันใดที่นาราได้ออกมาข้างนอกก็จะขอให้ตัวนั้นดูสวยดูดี ก็มีความสุขแล้วโดยเครื่องสำอางและเครื่องประทินผิวทั้งหลายในเรือนจำนั้นก็ได้มาจากชมรม To be Number One ของทูลกระหม่อมอุบลรัตน์ที่ได้มีเอาไว้ให้ใช้แต่งหน้าเมื่อมีกิจกรรม แล้วก็งานรื่นเริงในเรือนจำอาทิเช่น การแข่งขันกีฬา งานปีใหม่ งานประกวดร้องเพลงเป็นต้น ซึ่งก็ได้ใช้กันอย่างประหยัดมากๆ เลือกแต่งเฉพาะในโอกาสสำคัญเท่านั้น ส่วนสีทาเล็บของนารา แล้วก็ทุกคนในเรือนจำไม่ใช่สีทาเล็บแต่อย่างใด แต่เป็นการใช้สีทาผนังแทน ศาลพิพากษายกฟ้องแล้วก็ชี้ว่าคลิป บทบาทการแสดงของนารานั้นเป็นการเพียงแค่เพิ่มยอดวิวเท่านั้นไม่ได้เข้าข่ายองค์ประกอบความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่อย่างใด ดังนั้นในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาศาลก็มีคำพิพากษายกฟ้อง โดยสรุปว่าจำเลยนั้นมีอาชีพในการโฆษณาสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์ ด้วยเหตุในคดีเนี่ยจำเลยได้รับการติดต่อว่าจ้างจากบริษัทหนึ่ง ให้จัดทำคลิปโฆษณาเพื่อโปรโมทแคมเปญซึ่งจะได้เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมปี หกห้า โดยผู้ว่าจ้างเนี่ยได้ให้รายละเอียดเป็นหัวข้อ เกี่ยวกับโปรโมชั่นแล้วก็ช่องทางการซื้อสินค้า ส่วนการเล่าเรื่องในคลิปวิดีโอนั้น เป็นหน้าที่ของนาราที่จะได้ create ขึ้นมา แล้วทางนาราก็ได้จัดทำคลิปดังกล่าว แล้วก็ได้รับการตรวจจากผู้ว่าจ้างแล้วด้วยว่าสามารถที่จะเผยแพร่ได้แล้ว จำเลยจึงได้นำโพสต์ลงใน TikTok ของตัวเอง หลักฐานคลิปวิดีโอที่หนึ่งปรากฏว่าจำเลยและหนูรัตนั้นอยู่ในวิดีโอดังกล่าวโดยจำเลยนั้นได้สวมชุดปกติสีขาวแต่หนูรัตได้สวมใส่ชุดไทยประยุกต์สีชมพูนุ่งโจงกระเบนสวมเครื่องประดับสร้อยไข่มุกแสดงว่าเป็นหญิง ที่พิการแล้วก็ป่วยนั่งอยู่บนรถเข็นผู้พิการส่วนคลิปที่สองปรากฏว่าจำเลยและหนูรัตแล้วก็มัมดิวอยู่ในวิดีโอดังกล่าวโดยจำเลยได้ใส่ชุดปกติอยู่ในท่านั่งพับเพียบกับพื้นส่วนหนูรัตก็นั่งอยู่บนรถเข็นสวมชุดไทยเช่นเดิมส่วนมัมดิวนั้นแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยนุ่งผ้าถุงลายไทยสวมใส่เครื่องประดับเป็นสร้อยคอต้มหูสร้อยข้อมือไข่มุกพูดสำเนียงช้าๆมีลักษณะ เฉพาะส่วนคดีนี้เนี่ยมีปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยในข้อแรกว่าการจัดทำคลิปวิดีโอตามฟ้องทั้งสองคลิปนั้นเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ ตามรัฐธรรมนูญในปี หกสิบ บัญญัติเอาไว้ว่าการใช้สิทธิเสรีภาพด้านต่างๆเอาไว้คุ้มครองการใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชนเช่นการแสดงออกการใช้ชีวิตแล้วก็ร่างกายเสรีภาพในการติดต่อสื่อสารเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในเคหสถานเป็นต้น ข้อบัญญัติข้างต้นเนี่ยมีขึ้นเพื่อเป็นหลักประกันไม่ให้รัฐนั้นได้มาคุกคามหรือว่าล่วงละเมิดในสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากเกินไปเว้นแต่จะได้รับอำนาจตามกฎหมายที่มีเอาไว้เป็นเฉพาะซึ่งจะต้องบังคับใช้แต่จำเป็นไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่บังคับโดย ใช้ระบุเจาะจงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งด้วย ขณะเดียวกันบุคคลก็จะต้องไม่ละเมิดต่อเสรีภาพของบุคคลอื่นและใช้สิทธิเสรีภาพของตนนั้นอยู่ภายใต้ขอบเขต ของรัฐธรรมนูญด้วยเช่นกัน เมื่อจำเลยนี้ได้ ถูกฟ้องว่าทำคลิปวิดีโอที่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองจึงต้องพิจารณาไปตามนิติวิธีว่ามีเนื้อหาเป็นการดูหมิ่นหรือว่าหมิ่นประมาทและอาฆาตมาตร้ายจริงหรือไม่ว่าจะเข้าข่ายในมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ส่วนโจทก์ก็มีอานนท์ศักดิ์วรวิชหรือว่าอานนท์นิด้านั่นเองเข้าเบิกความต่อพยานว่า พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในรัฐธรรมนูญผู้ใดเนี่ยจะละเมิดไม่ได้ ศาลได้เห็นว่ารัฐธรรมนูญในปี หกสิบ มาตราหกวรรคหนึ่งและสองนั้นแท้จริงมีความมุ่งหมาย ให้การคุ้มการถูกฟ้องคดี เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้อยคำว่าผู้ใดจะละเมิดไม่ได้นั้นกล่าวคือพระมหากษัตริย์นั้นไม่สามารถถูกฟ้องร้องดำเนินคดีได้เพราะการกระทำใดๆของพระมหากษัตริย์นั้นจะถือเอาเป็นความผิดไม่ได้ เพราะไม่ได้กระทำเองโดยตรงแต่ว่าเป็นการกระทำของสถาบันการเมืองที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบฉะนั้นเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์ทุกพระองค์จึงอยู่เหนือการเมืองไม่ตรงกับที่พยานโจทก์ได้กล่าวอ้างแต่อย่างใดโอ้โหอันนี้คือ ไม่แน่ใจนะคะว่าอานนท์นิด้าเนี่ยจะปรี๊แตกขนาดไหนนะคะแล้วก็ศรีสุวรรณจันยาด้วยเพราะว่านี้คือศาลเป็นคนบอกเลยว่ามันไม่ได้เข้าข่ายเลยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยอันนี้เป็นเพียงแค่การทำโฆษณาแล้วตอนนั้นทุกคนก็คงจะจำได้นะว่า เขาก็บอกว่าเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมามันก็เหมือนกับบ้านทรายทองอะทำไมคุณสร้างได้ล่ะแต่ในลักษณะนี้คุณพยายามที่จะโยงเข้าไป แล้วตอนนั้นเราก็เคยยกตัวอย่างเนาะในเคสของการเล่นตลกธรรมดาหน้าม่านคาเฟ่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เล่นกันสารพัดนะสารพัดที่คุณจะสามารถเนรมิตหรือว่าสมมติขึ้นมาได้อะแต่พอมางานนี้คุณไม่ชอบนาราในเรื่องของสีเสื้อนะคะคุณพยายามโยงแล้ว จำได้ไหมคะว่าตอนนั้นเนี่ยแรงมากนะคะถึงขนาดที่ว่าจะแบบชีวิตหาไม่เลยทีเดียวแต่เนี่ยพอศาลตีความออกมาแบบนี้คุณจะว่ายังไง ต่อมานะคะก็บอกว่า อีกทั้งการตีความด้วยบทกฎหมายจะขยายความเกินที่ระบุเอาไว้ก็ไม่ได้ คุณตีความเกินตัวอักษรตีความเกินเจตนารมณ์ไม่ได้โอ้โหอันนี้เท่ากับฟาดทางพวกสลิ่มนะเปรี้ยงไปเลย คือมโนเพ้อพกนะแล้วก็ใส่ความนาราไปอย่างเต็มที่เลยเขาบอกว่าข้อกฎหมายเนี่ยจะต้องเป็นถ้อยคำที่วิญญูชนเข้าใจได้โดยทั่วไป เพื่อที่จะระมัดระวังตนว่าจะไม่ได้กระทำความผิดตามกฎหมายหากว่ากฎหมายนั้นมีถ้อยคำที่วิญญูชนไม่อาจเข้าใจได้โดยทั่วกันแล้วก็อาจจะต้องมีหมายเหตุสร้าง คำอธิบายเอาไว้เป็นการเฉพาะให้วิญญูชนนั้นสามารถเข้าใจได้โดยชัดแจ้ง เมื่อกฎหมายไม่ได้มีการระบุความหมายของการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายไว้เป็นเฉพาะนั้น มีให้การความหมาย ของการหมิ่นประมาทแล้วก็การดูหมิ่นเอาไว้ซึ่งศาลได้มองเห็นว่าการตีความและการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายไปในทิศทางเดียวกันก็จะตีความไปได้หลายความหมายหลายทางแล้วก็มีขอบเขตที่กว้างนั้น จะเป็นการทำลายซึ่งคุณค่าของรัฐธรรมนูญ การหมิ่นประมาทนั้นหมายถึงการกระทำที่มีการยืนยันข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นการให้ร้ายหรือว่าใส่ความเท็จการดูหมิ่นหมายถึงว่าการดูถูกเหยียดหยามทำให้เกิดความอับอายทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็เป็นที่เกลียดชังสบประมาทหรือว่าด่า ส่วนการอาฆาตมาตร้ายนั้นไม่ได้มีบัญญัติเอาไว้ แต่ในพจนานุกรมฉบับปีห้าห้าได้มีการระบุเอาไว้ว่าหมายถึงการพยาบาท มุ่งทำร้ายให้ได้การที่อัยการบรรยายฟ้องว่าการกระทำของจำเลยนั้นเป็นการดูหมิ่นทางฟ้าหญิงจุฬาภรณ์แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้สร้างความเสื่อมเสียต่อสถาบันและกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนนั้นศาลได้มองเห็นว่าความรู้สึกและความเข้าใจของคนในประเทศอาจจะแตกต่างกันไปตามสภาพแล้วก็สถานะซึ่งในคดีนี้เนี่ยโจทก์ล้วนแล้วแต่นำพยานที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันเท่านั้นมาเบิกความต่อศาลโอ้โห แสดงว่านิศาลเนี่ยให้ความเป็นธรรมนะก็คือมองว่าเอ๊ะการที่คุณเอาแต่คนแบบคลั่งเจ้าอ่ะมาเบิกความอ่ะมันมันก็แสดงว่าคุณก็พยายามที่จะตีความเข้าข้างตัวเองอ่ะถูกไหมถ้าคุณเอาแบบคนธรรมดาธรรมดาที่มีความยุติธรรมอ่ะเขาก็จะมองว่าเออมันก็เหมือนกับบ้านทรายทองหรือเปล่ามันก็เหมือนกับการเล่นตลกจำอวดทั่วไปอ่ะซึ่งสมมุตินะมีบุคคลหลายหลากมีทั้งชั้นสูงมีทั้งชั้นต่ำมีทั้งอ่าคนปกติมีทั้งคนที่ขาดโอกาสทางด้านสังคมหรืออะไรแบบนี้แล้วก็มีการขโมยเสื้อผ้าขโมยเครื่องเพชรอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็มีปกติในละครหลังข่าวที่เราเห็นกันอยู่แล้วแต่คุณไม่โดนไงแต่คุณมาโดนเพราะอะไรเพราะว่าคุณเล่นกลั่นแกล้งกันอันนี้เป็นคำตอบได้เห็นได้ชัดเลยว่าใครที่จะบอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นไม่สามารถเอามากลั่นแกล้งได้อันนี้คุณจะตอบยังไงนะคะเพราะมันชัดมากเลยต่อมานะคะศาลก็ได้มีการนำสืบพยานจำเลยไปในเรื่องของการทำโฆษณาลงเผยแพร่สาธารณะโดยได้แสดงบทบาทไปตามที่ได้บรรยายไปแล้วนั้นแต่ก็ใช้คำพูดปกติสามัญไม่ได้มีการใช้คำพูดราชาศัพท์ไม่มีการแสดงเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันเลยการรณรงค์ให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรืออะไรก็ไม่มีการกระทำดังกล่าวของจำเลยนั้นเป็นการแสดงบทบาทสมมุติเช่นนี้เช่นนั้นยังไม่ได้ถึงเป็นความผิดในมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้มีการใช้ถ้อยคำหยาบคายหรือว่าดูหมิ่นเป็นการแสดงละครสมมุติขึ้นมาเพื่อทำการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับแคมเปญของการขายเท่านั้นฉะนั้นศาลจึงได้มองเห็นว่าการกระทำของจำเลยนั้นยังไม่ได้เข้าข่ายองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องวินิจฉัยต่ออีกว่าเป็นการดูหมิ่นเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์แล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงหรือไม่ ต่อมาจึงมีปัญหาในการวินิจฉัยอย่างที่สองว่าการกระทำของจำเลยนั้นเป็นความผิดตามพรบคอมมาตราสิบสี่หรือไม่ศาลได้มองเห็นว่าการกระทำของจำเลยนั้นเป็นการทำคลิปวิดีโอขึ้นเพื่อทำการโฆษณาและส่งเสริมการขายไม่ได้มีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงความสงบของประเทศจึงไม่เข้าข่ายความผิดนะของการกระทบต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ส่วนปัญหาที่ต้องวินิจฉัยเป็นข้อสุดท้ายก็คือคลิปวิดีโอที่จำเลยได้จัดทำขึ้นมันเป็นความผิดในฐานของการร่วมกันใช้ข้อความที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคและก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคมโดยรวมหรือไม่ศาลได้เห็นว่าการประกาศให้ใช้บท กฎหมายที่มีเจตนารมณ์สืบเนื่องจากการที่ผู้ประกอบการธุรกิจได้นำหลักการตลาดมาปรับใช้เพื่อส่งเสริมการขายแต่ผู้บริโภคนั้น ไม่รับรู้ความจริงเกี่ยวกับสินค้าโดยทันท่วงที ศาลได้เห็นว่าข้อความในคลิปโฆษณานั้นไม่ใช่ข้อความที่ไม่เป็นธรรม ไม่ได้มีการยืนยันข้อเท็จจริงด้วยว่าผู้พิการนั้นด้อยค่าแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้มีการยุยงให้เกิดความวุ่นวาย แม้ว่าข้อความในคลิปนั้นจะเกี่ยวกับการโฆษณาขาย แล้วก็โปรโมชั่น ซึ่งไม่ได้มีการระบุปีที่สิ้นสุดและการได้ผลประโยชน์ แต่ศาลมองเห็นว่าผู้บริโภคก็สามารถเข้าใจได้เองว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาของโปรโมชั่นที่สิ้นสุดภายในปีของคลิปวิดีโอนั้นที่ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ดังนั้นศาลจึงได้ยกฟ้องทุกข้อกล่าวหา ดังนั้นเมื่อศาลได้อ่านคำพิพากษาเสร็จเนี่ย นาราปล่อยโฮ ร้องไห้ด้วยความเสียใจอย่างยิ่งเลยนะ เสียงดังลั่นเลย แล้วก็ยกมือขึ้นปิดหน้า ย่อตัวลงไปร้องไห้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ได้เข้าสวมกอดกับทนายที่เป็นผู้ที่ว่าความให้ แล้ว ได้ฝากขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเธอเคียงข้างเธออยู่ข้างนอก นาราบอกว่าคาดว่าเร็วๆนี้จะยื่นประกันตัวในคดีส่วนตัวที่ถูกคุมขังอยู่อีกครั้งหนึ่งเพื่อออกไปชดเชยความเสียหายให้กับผู้เสียหายทุกคนต่อไป นาราบอกว่าการถูกคุมขังนั้นไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย นอกจากจะทำให้เธอนั้นเสียสิทธิเสรีภาพแล้วก็ยังทำให้เธอนั้น สูญเสียโอกาสในการทำงานหาเงินเพื่อไปชดใช้ค่าเสียหายกับผู้เสียหายทั้งหมดด้วย เพราะว่าอันนี้ก็เป็นคดีอีกคดีหนึ่งนะคะ โดยนาราเผยว่าสังคมได้รู้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอนุญาตให้เทคยาคุมแล้ว แต่ก็ยังคงต้องถูกตัดผมเกรียน เพื่อไม่ให้ที่จะ ใส่ เสื้อชั้นในถึงแม้ว่าจะทำ หน้าอกก็ตาม ซ้ำยังถูกแอบมองแล้วก็ถูกคุกคามตอนที่ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนาราก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเธอถูกปฏิบัติหรือว่าถูกละเมิดสิทธิ์ในความเป็น แอล จี อ่ะนะ อืม หลายๆ หลายๆอย่างณวันนี้เนี่ยคุณนาราก็ได้เปิดเผยครั้งหนึ่งว่าหลังจากที่เธอได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้กระจายไปสู่สังคมแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็คือ มีอาจจะมีการสั่งการไปอะนะว่าประชาชนเนี่ยเขารับรู้แล้วนะว่ามีการกดขี่ภายในเรือนจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการอนุญาตนะคะให้ทาง แอล จี เนี่ยได้รับการประเมินจากการแพทย์นะคะแนวทางในการจ่ายฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะให้รับประทาน ซึ่งตอนนี้นาราแล้วก็ผู้ต้องขังข้ามเพศเนี่ยก็ได้รับอนุญาตให้เทคยาฮอร์โมนเรียบร้อยแล้ว ส่วนอย่างที่สองนะคะปกติแล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์เรือนจำก็จะให้มีการใส่ชุดกีฬาคล้ายชุดเตะบอล แต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้อนุโลมให้ผู้ต้องขัง แอล จี เนี่ยสามารถที่จะสวมใส่เครื่องแต่งกายตามเพศสภาพได้ ซึ่งนาราบอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยได้รับการอนุโลมให้ใส่ชุดผู้หญิงแล้วนะ เป็นเสื้อผ้าลำลองที่ผู้ต้องขังเนี่ยจะใส่เข้าไปในเรือนจำวันแรก ซึ่งมีทั้งชุดเกาะอกกระโปรง แล้วก็เสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็ชุดอื่นๆ ที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของพวกเธอเอง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังให้เขียนคำร้องขอหากว่าต้องการขอเครื่องแต่งกายเครื่องสำอางหรือว่าสิ่งใดที่สอดคล้องกับ อัตลักษณ์เพศของพวกเธอเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้เขียนหนังสือเสนอไปทางเรือนจำได้เช่นวิกผมผู้หญิงเครื่องสำอางกระโปรงแล้วก็ชุดแต่งกายที่สวยงามเจ้าหน้าที่จะนำไปพิจารณาแล้วก็อนุญาตให้นำเข้าเป็นอย่างๆไปตามที่เห็นสมควรหากว่าเจ้าหน้าที่อนุมัติหาสิ่งของดังกล่าว ให้กับผู้ต้องขังได้ก็จะต้องเก็บรักษาไว้เป็นของชมรม ทูลกระหม่อมเฉยเลยนะเออก็คือเหมือนกับว่าเป็นผลงานหรือว่าเป็นข้าวของของชมรม To Be Number One ไปเลยเอออันนี้ก็งงเหมือนกันนะ นาราบอกว่าเธอรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้นถึงกระนั้นก็ตามข้อบังคับต่างๆเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเช่นการบังคับให้ตัดผมสั้นเกรียนเหมือนกับทรงนักเรียนซึ่งณวันนี้วันที่นาราได้เดินทางเข้ามาเนี่ยนาราก็อยู่ใน ทรงผมสั้นเกรียนเหมือนกับทรงนักเรียน ส่วนในเรื่องของบราก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ใส่ นาราได้เล่าอีกว่าเมื่อไม่นานมานี้เธอได้ถูกคุกคามจากเพื่อนร่วมห้องขังเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในระหว่างที่เธอกำลังทำภารกิจส่วนตัวอยู่ภายในห้องขังซึ่งได้ใช้ผ้าขึงจนกระทั่งมิดแล้วแต่อยู่ๆเนี่ยก็มีผู้ต้องขังชายคนหนึ่งได้พยายามที่จะเข้ามาชะโงกมองแล้วก็คุกคามส่วนเกศโสพลแล้วก็ผู้ต้องขังในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็พยายามเนี่ยช่วยกันห้ามไว้แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะว่าผู้ต้องขังชายคนดังกล่าวเนี่ยได้แสดงท่าทีที่ก้าวร้าวแล้วก็พยายามที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายของเกศโสพลอีกด้วย นาราได้พูดทิ้งท้ายว่าการ ที่คุกนั้นสามารถทำลายหรือว่าจำกัดสิทธิเสรีภาพของเราได้เนี่ยแต่คุกก็จะทำลายความสุขของเราไม่ได้อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าคดีนี้เนี่ยศาลจะพิพากษายกฟ้องแต่นาราก็คงยังถูกคุมขังต่อไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพในคดีส่วนตัวซึ่งถูกคุมขังมาตั้งแต่ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นระยะเวลากว่า กว่าเก้าเดือนแล้วเพราะฉะนั้นในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็คดีพรบคอมเนี่ยก็ถือว่าปล่อยฟรีเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ที่ยังคงติดอยู่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเงินเงินทองทองนะในเรื่องของการไม่ได้ส่งของอะไรก็ว่ากันไปตามเรื่องแต่ณวันนี้นะคะทางเราเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณนาราด้วยแล้วก็ส่วนของ มัมดิวเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสทางด้านการใช้ชีวิตก็แล้วกันเพราะว่ามีมองว่าโอเคถึงแม้ว่ามัมดิวเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเสียดายในเรื่องของการ ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยอะเนาะแต่เราก็ต้องยอมรับว่าการที่มัมดิวเนี่ยได้ย้ายไปอยู่หรือว่าลี้ภัยไปอยู่ที่เยอรมนีเนี่ยเขามีโอกาสทางด้านชีวิตเนี่ยสูงมากขึ้นเยอะเลยการทำธุรกิจการเปิดโลกกว้างถึงแม้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยจะระหกระเหินแต่ว่าก็โอเคนะเพราะว่ามัมดิวเนี่ยเขาไปในลักษณะที่มีคนช่วยเหลือเยอะมีคน support เยอะมากนะคะมีคนที่เคยลี้ภัยไปอยู่แล้วให้การช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยมี่มองว่ามันมันไม่ได้มีอะไรทุลักทุเลมีอาจจะเพียงแค่การย้าย ข้าวของซึ่งอาจจะมีความกระทันหันนิดนึงอะเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการย้ายประเทศโดยความ โดยความสมัครใจหรือว่ามีการเตรียมตัวย้ายข้าวของถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรามองว่าไม่ว่าจะเป็นกิจการธุรกิจนะคะหรือว่าเรื่องบ้านข้าวของอะไรในบ้านของเขาอะเราก็คงคิดว่าก็คงจะมีญาติพี่น้องเขามาดูแลแทนอะมันก็อาจจะทุลักทุเลแต่ว่าถึงวันนี้แล้วเนี่ยไม่ไม่เชื่อนะคะว่ามัมดิวเอยแล้วก็คุณหญิงที่ติดตามไปเนี่ยก็คือตอนนี้ฉลุยไปเลยแหละนะก็เอาเป็นว่าในคดีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคดีตัวอย่างแล้วก็เป็นการบ่งบอกสังคมอีกครั้งหนึ่งว่าการที่คุณบอกว่าคุณไม่ได้กลั่นแกล้งทางการเมืองอ่ะอันนี้เราเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าคุณจะบอกอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะทุกครั้งที่คุณกล่าวหาเนี่ยมันก็เป็นในลักษณะของความคิดของตัวพวกคุณเองที่คุณตีความเข้าข้างตัวเองกันดึงให้เขาผิดให้ได้เลยแต่เห็นไหมคะว่าพอศาลพิพากษาออกมาแล้วว่าเขาไม่ผิดเนี่ยมิถามนิดนึงว่าถ้านาราเขาไม่ได้มีในคดีของการฉ้อโกงหรืออะไรแบบเนี้ยแสดงว่าเขาติดอยู่ในคุกเก้า เก้าเดือนน่ะ แล้วเก้าเดือนนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบล่ะถูกไหมแล้วคุณจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองไม่ได้ อยู่ๆคุณก็เอานาราเนี่ยเข้าไปอยู่ในคุกเก้าเดือนโดยที่ว่าเขาจะไปเรียกร้องกับใคร แล้วคุณก็บอกว่าผิดถูกไปว่ากันที่ศาลก็นี่ไงศาลพิพากษาออกมาแล้วว่าคุณมโนคุณมโน เพ้อพกไปเรื่อยเลยว่าเขาเนี่ยไปดึงฟ้าต่ำอะไรเพราะฉะนั้นอันนี้มี่บอกตามตรงนะว่าสงสารมากเลยคุณคุณตีความเข้าข้างอยู่ฝ่ายเดียวอะ แล้วอย่างนี้อย่าบอกนะว่า ศาลเนี่ยไปเข้าข้างพวกสามกีบหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเห็นไหมคะว่าตัวบทกฎหมายมันก็บอกอยู่แล้วว่าหมายถึงอะไรแต่เนี่ยเขาทำแคมเปญอะเขาสร้างขึ้นมาเหมือนแบบพี่พจมานพี่พจมานอะไรแบบนี้แล้วคุณจะบอกว่าเขาไป ดึงฟ้าต่ำมันก็ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอแสดงความยินดีกับคุณนาราด้วยเกี่ยวกับเรื่องของเบื้องสูงแต่ในเรื่องของ การฉ้อโกงอะไรเนี่ยก็ต้องว่ากันไปแล้วก็ หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณนาราด้วยเนาะเพราะว่าคุณนาราเนี่ยต้องมีไม่ยอมรับนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ น่ารักพอสมควรเลยในในเรื่องของการ ให้โอกาสสังคมแล้วก็ตัวการสู้ ในเรื่องของชีวิตของเขาอะนะซึ่งเขาเป็นคนสู้เก่งนะเรายอมรับเลยแต่ว่าไอโอกาสบางโอกาสที่เขาได้รับจากสังคมเนี่ยบางครั้งเขาก็ทำร้ายตัวเองด้วยการที่ว่าอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการเงินแต่ไม่ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาจงใจหรืออะไรยังไงเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยมี่ไม่เคยเป็นลูกค้าไม่เคยติดตามเขาเพียงแต่ว่าเราได้มา ทำคลิปของเขาในช่วงของการที่เขาโดนมาตรานี้เนี่ยแหละก็เป็นกำลังใจให้นะหวังว่าน้องจะ สู้ชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ยืนหยัดด้วยด้วย การต่อสู้ของตัวเองซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยประวัติของคุณนาราเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ มีความสามารถในระดับหนึ่งเลยในการทำการตลาดนะคะในการสู้ชีวิตหรือว่ากล้าได้กล้าเสียแจกเป็นแจกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ผ่านมาช่วงหลังๆมี่ก็ไม่แน่ใจเนาะมันเกิดปัญหาอะไรโอเคนะคะก็เอาใจช่วยค่ะขอให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะว่าคุณนาราก็เป็นคนพูดเองนะว่าเขาไม่หนี เขาเนี่ยจะขอโอกาสในการออกมาทำเนี่ยออกมาการออกมาทำการตลาดในแนวของเขาอะแล้วก็เขามีเงินมีทองเมื่อไหร่เขาจะไล่ใช้คืนให้หมดเลย นะซึ่งไม่ไม่เชื่อว่าเขาทำได้นะเพราะว่า จากที่เราเห็นนะคือเขาเป็นคนที่มีความสามารถในการแบบว่า marketing อะไรประเภทนี้ก็หวังว่าเขาจะได้รับโอกาสในการออกมา ล้างล้างบาปกันละกันเนาะสิ่งที่เขาทำไม่ดีต่อคนอื่นนะคะก็ขอให้ ทางด้านทุกคนเนี่ยได้เป็นพยานเนาะว่า ไอ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับคุณนาราในครั้งเนี้ยมันน่าจะเป็นบทเรียนที่ดีของชีวิตคุณนาราเลยทีเดียวขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะอย่าลืมนะคะรับฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นได้ค่ะแล้วก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ